มวยไทยเจ็ดสีสัปดาห์นี้ครับ
ใครจะเป็นแชมเปี้ยนคนใหม่นะครับ
ซ้ายมือ
ระหว่างรถเหล็กกับหนึ่งล้านเล็ก
ซ้ายมือเป็นรถเหล็กครับ
แชมเปี้ยนเนื่องจากเมืองไทย พี เค แสนชัย
ขอเดินโทกับพันพยัคฆ์จิตรเมืองนนท์ครับโอ้โหวันที่สอง
มีคำมีคำถามเกิดขึ้นมาว่าวันนี้ตรงนี้ณบัดนี้ใครเป็นแชมป์
นี่คือแชมป์ซุปเปอร์เฟเธอร์เวทเจ็ดสีที่ว่างครับเดิมนั้นเมืองไทยเสาบุญเยี่ยมหรือพีเค
ยกแรกรถเหล็กกับหนึ่งล้านเล็ก นี่แหละครับบวกกันเลยครับกึ่งหมัดกึ่งศอกหนึ่งล้านเล็ก
ครับ หนึ่งล้านเล็กจิตรเมืองนนท์และจิตรเมืองนนท์วันที่สองจัดใหญ่ครับที่ราชดำเนิน
จับตาดูดีๆครับจับตาดูดีๆ
รถเหล็กวันนี้กองเชียร์มาเยอะจริงๆครับ กองเชียร์มาเพียบเลยวันนี้รถเหล็ก มาจากทางใต้ก็มีพื้นที่นะพี่น้องในกรุงเทพมหานครก็มาเยอะครับ
เรียกว่ายกตำบลมาว่ากันอย่างนั้นนะครับฝั่งของแดง เดินติดเข้าไปแล้วนะครับเดินติดเข้าไป
แล้วก็
รถเหล็กเสียเปรียบช่วงหน่อยครับ
เป็นมวยประเภทติดเกียร์หน้า ไม่เอาเปรียบคนจับไม่เอาเปรียบท่านผู้ชมแล้วครับสไตล์ของรถเหล็กชื่อมาก่อนตัวครับ
โอ้โหบวกกันครับบวกกันครับไม่ทราบว่าหมัดหรือศอก บวกกันแล้ว
รถเหล็กเจาะยางครับ
หมัดแรกหมัดแข้งแรกแข้งศอกแรกศอก
เจาะยางคืนครับรถทางด้านหนึ่งล้านเล็ก
เอาแล้วครับ
ใครจะ
ใครเป็นแชมป์
ใครจะพลาดก่อน ใครจะพลาดก่อน
เงินรางวัลวันนี้หนึ่งแสนสี่หมื่นบาท
โอ้โห ดู เอากันแบบใครดีใครอยู่เลยฮะส่งนี้
ตาต่อตาฟันต่อฟันแล้วนะครับตาต่อตาฟันต่อฟัน
ดูฮะ
เข็มขัดหนึ่งร้อยสามสิบปอนด์พร้อมเงินหนึ่งแสนสี่หมื่น
มือตกการหล่นยุ่งเลยฮะมือตกการหล่นไม่ง่ายเลย หนึ่งล้านเล็กเอ้ามีศอก
ไม่แน่ ไม่แน่จริงไม่ได้เป็นแชมป์ ศอกศอก
โอ้หัวใจใหญ่กว่าตับเหมือนกันครับหนึ่งล้านเล็ก
อ้าว งามศอกดันเข้าไป
เอาไปท้าดวลชนแรกเลย
โอ้โหศอกล้วนๆศอกล้วนๆศอกล่างแล้วครับรถเหล็ก
โอ้โหดู
โอ้ปล่อยให้เขาศอกนะครับปล่อยให้ หนึ่งล้านเล็กเล่นศอก
ตอนนี้รถเหล็กนักชกปริญญาโทถ้าได้แชมป์ถือว่าประสบความสำเร็จอย่างสูงในชีวิตเลยฮะ
จะบวกอะไรครับเขาจะบวกอะไร นี่ดูเหมือนปล่อยให้หนึ่งล้านเล็กออกสตาร์ก่อนครับยกสอง เอาแล้วครับหมัดมาแล้ว หมัดมาแล้วครับหมัดแรกศอก หมัดแรกศอกครับจับตาดู
เอาจ่อยางฮะ
เอาแล้วครับแลกกันแล้วปักหลัก
อย่ายางอย่าแตกนะหนึ่งล้านเล็กอย่ายืดขาให้เขาเตะนะ
ปักหลักแลกกันครับ
ขาซ้ายฮะขาซ้าย
มาแล้วครับมาเลย
เอา
มาสู้กัน
เอา
ม มาสู้กัน
เอ้า
มาสู้กัน มาสู้กัน
มาบนบนล่างเลยครับรถเหล็กโจมตีบนล่างเลย
มาสู้กัน มา มา
ต้องบังให้อยู่หนึ่งล้านเล็กอย่าให้เขาเตะกินเปล่าครับลูกเจาะยาง
เข้ามา เข้ามา
โอ้โหดูครับ
เข้ามา
ท้าดวลช่วงแรกอย่างนี้ใครดีใครอยู่
มาเลย
มาทีบยัง
วัดกันมาวัดกันมาวัดกัน มา มาวัดกัน กลับเข้าสนามเจ็ดสีครับกองเชียร์คึกคักเป็นอย่างยิ่งนี่เป็นกองเชียร์ของฝั่งรถเหล็กชมผลงานยกที่แล้วเจาะพับนอกสลับกับหมัดดูนะครับรถเหล็กหลังจากที่ปล่อยให้หนึ่งล้านเล็กออกสตาร์ทก่อน ดูนะครับ super slow หมัดขวา คืนด้วยหมัดเหมือนกันครับสั้นๆแต่มันเข้า เจาะพับในครับนี่ครับพับในสลับพับนอกตั้งศอกพัดมาลาดันเข้าไป วัดกันต่อ
ยกที่แล้ว ถือว่าระฆังครับ ทำให้ หนึ่งล้านเล็กได้หายใจครับ
มาสู้กันครับ เล่นในแล้วนะครับหนึ่งล้านเล็ก
ยกนี้เปลี่ยนแผนครับเพลงเข่าหนึ่งล้านเล็กไม่เป็นรองใครอยู่แล้วครับ
เล่นในแล้ว
ต้องดูที่ท่าทรหดต้องดูที่ความแข็งแกร่งของร่างกายและวัดกันที่หัวใจ นี่คือคู่สม
พลาดก็ลงนะครับ
ศึกแห่งศักดิ์ศรีครับ
พลาดมีสิทธิ์ลงครับส่วนว่าใครพลาดท่านต้องตามดูเอาเอง
หนึ่งล้านเล็กไม่อยู่นอกแล้วขอเล่นวงในเอ้า
ตีไม่ได้
เอ้ารถเหล็กนี่หันข้างให้นะตีนะที่จังหวะหนึ่งล้านเล็กตีไม่ได้ เห็นแล้วครับว่าหนึ่งล้านเล็กเห็นช่องแล้ววงในแต่ว่ารถเหล็กชิงทำก่อน
ต้องเดินครับต้องเดินติดเดินติดเพื่อเล่นในครับหนึ่งล้านเล็ก เพลงเขาที่ชะกาชะกันตีได้ระดับไหน
ช่องหาช่อง
ตีไม่ได้ยังตีไม่ได้
ก็ต้องฟัดเข้าไปแล้วครับให้รถเหล็กนี้เหนื่อยหรือไม่ยุบให้ได้ก่อน เล่นกำลังครับอย่ายืนคุยอย่ารอ
เอาละครับกลับแล้วเตะหน้าขาอ้าวแลกหมัดถึงตัว
เป็นแผนของหนึ่งล้านเล็กเข้าแล้วครับตอนนี้
ตีไหม
เป็นเกมประชิดติดวงในเล่นกำลังครับหนึ่งล้านเล็ก
ก็ยังยังไม่ชัดนะครับ
เอาครับ ใจชอบเลยครับ มาเล่นเพลงเข่าได้ แต่ว่าตอนนี้ครับยังอยู่วงนอกถ้าอยู่วงนอกก็รถเหล็กนั้นของชอบอ้าวเข้าใน
ครับ
ยังจับไม่ได้
ต้องต้องมีอาวุธนำครับหนึ่งล้านเล็ก
อ่าครับได้แล้วครับ
ปล่อยจิ้มน่ากลัว
อ่าขยับ ขยับ
ถึงตัวแล้ว
ตีได้ไหมตีไม่ได้ครับได้ทีเดียว
ไอ้ที่แสดงว่าพลังแขนรถเหล็กนั้นยังแกร่งนะครับ ไม่ให้เขาสอดขึ้นบน
ถ้าให้เขาขึ้นบนก็ยุ่งนะต้องกันไว้ครับไล่แขนให้อยู่
หมัด ต่อยแล้ว ต่อยไม้ทีบ หนึ่งล้านเล็กเข้าไป เดินเสียบ
เสียตัวอีกแล้วครับเสียตัว รถเหล็กต้องไล่แขนกันให้อยู่ด้วยครับวงใน
ไม่ให้ตีครับบิดบิดออกมาอยู่แล้วตีไม่ได้
ถือว่าแก้ได้ดียังกันได้ยังเอาอยู่
ต้องกำลังแขนดีนะครับถึงจะกันถึงจะกันเข่าได้ ต่อย พับนอกต่อยจับ
โดน
อ่าครับเข่า
ตี
โดนแล้วแล้วตีแล้ว
ได้ โดนมาแล้วครับ
เริ่มตี
อ้าวโดน
เริ่มตี
โดนครับสองเม็ดติดสามเม็ดแล้วครับ
ไม่ต้องขึ้นคอก็ตีได้ครับรถหนึ่งล้านเล็ก ลงเอวไงก็ตีได้ครับเขา
นี่เป็นเป็นการปรับแผนเหมือนกันนะครับ ฝั่งของหนึ่งล้านเล็กปรับแผนตี ไม่จับนะครับเดินแทง ตอนหมัด แต่พับนอกสู้นอกนอกกับใน นอกกับในครับเปลี่ยนดูผลงาน เดินเสียบครับของหนึ่งล้านเล็ก ที่เตะพับนอกนะครับสลับใน เตะพับนอก เข้าไปรวบครับแล้วเสียบด้วยเข่า ดู super slow ครับ ยับซ้ายนะครับ ยับซ้ายของรถเหล็กสองเป็นต้นไป
ครับยกที่สี่ครับคู่เอกคู่ชิงแชมป์ที่ว่างซุปเปอร์เฟเธอร์เวทหรือรุ่นร้อยสามสิบปอนด์ของเจ็ดสี รถเหล็กแดงครับ จากสมุยสุราษฎร์ธานีน้ำเงินหนึ่งล้านเล็กจากเมืองกาฬสินธุ์
แผนเดิม แผนเดิมนะครับแผนเดิมหนึ่งล้านเล็กเดินก็จับแล้วตีดูถือว่ารถเหล็กจะแก้ลูกจับตีได้ยังไง
มีดีคนละอย่างครับ รถเหล็กนะโจมตีที่ ขาของหนึ่งล้านเล็กแต่หนึ่งล้านเล็กก็แก้ด้วยการสู้วงใน ประชิดติดวงในครับ อยู่ในระยะประชิดและตี แล้วก็จังหวะวงในกดเสียบเขาได้เสียบเขาเข้าไป
ใช้แรงมากนะครับหนึ่งล้านเล็กนี้ต้องใช้ความพยายามใช้ข้อมือข้อแขน
ต้องลงทุนนะ ต้องลงทุนครับไม่ให้
นอกนอก
รถเหล็กนี่เจาะยางได้ครับ
ต่อยจับแล้ว ตีไม่ตีครับลูกนี้ตีไม่ตี ยังตีไม่ได้ครับโดนกันอยู่ แยกแยกแยกปล่อยมือ
ถือว่า
ปล่อยมือแยกออกมา
ถือว่ากันได้ดีครับรถเหล็กกันเข่าของหนึ่งล้านเล็ก นี่ แต่ยิงยาวๆเลยครับกระทุ้งไปก่อนโยกโยกโยกไม่จังหวะขาดขาดกันเกินเล็กน้อยครับช้าไปนิดหนึ่งหนึ่งหนึ่งล้านเล็ก
แต่ว่าโดน โดนล็อกโดนบีบอยู่ครับตีไม่ได้ต่อเนื่อง
เวลายังมีเยอะครับหนึ่งล้านเล็กเวลายังมีอุ้ยดอกนี้ ชิงจับบนจับบนชิงจับคอ หนึ่งเล็กรถเหล็กชิงแทงก่อนใต้ท้อง รถเหล็กแทงเขา
ความตั้งใจดีนะครับแต่ว่า ลูกตียังไม่ต่อเนื่องนัก
โอ้โหไม่มีใครยอมใครแล้วครับอย่างนี้ด้วยศักดิ์ศรี
ไม่ไปตีอยู่ใกล้เชือกนะครับกรรมการต้องดึงออกมา เดินต่อหนึ่งล้านเล็ก
ผลชนะวันนี้ดังแล้วครับคุณชัยทัศน์เพราะว่าได้เป็นแชมป์เจ็ดสี
อ่าเงินรางวัลพิเศษอีกแสนสี่ รักมากไปหรือเปล่านะครับสำหรับรถเหล็ก โอ้ยแกออกลำบากเลยครับช็อตนี้ทีบ ต่อย จับแทง
เอา
งัดออก เล่นนอกแล้วครับรถเหล็ก
อืมจังหวะ
โดนศอก
หนึ่งอะไรนี่ช้าไปนิดหนึ่งครับ
ก็ยังตีอยู่นะครับแขนเชือกเชือก
จังหวะแต่งตัวของหนึ่งล้านเล็กครับดูช้าไปนิดหนึ่งนะ แล้วรถเหล็กจะชิงทำก่อนตลอดนี่ครับชิงต่อยก่อน
ต่อย จับแทง ล็อกแล้ว
นี่ครับจะ
ล็อกแล้วไม่ได้ตีครับ ไม่ได้ตีครับ
ทั้งสองคู่แต่งตัวช้าไปนิดหนึ่งครับ
อ้าวให้น้ำ ให้น้ำให้น้ำด่วนชมผลงานยกที่สี่ หนึ่งล้านเล็กพยายามจะเดินนะครับเดินประชิดติดในแล้วจับตีแต่ว่า รถเหล็กก็ป้องกันเต็มที่ครับแก้ลูกเข่านะครับนี่ต่อยขวาโดนน้ำอะน้ำบานทีเดียว กองเชียร์ของฝั่ง
เป็นคนที่หกในการเข้าแปดคนสุดท้ายของปูนเสือครับ
ยกสุดท้ายยกสุดท้ายใครเป็นแชมเปี้ยน เดินนะครับเดินให้เร็วขึ้นแล้ว ต้องเร่งเร่งไหมครับเร่งแล้วนะครับ ไม่แต่คนที่ป้องกันตัวก็ป้องกันเหนียวแน่นจริงๆนะครับรถเหล็ก
ตอนนี้อยู่ในเกมตั้งรับและเกมคอยเถียงคอยโต้คอยบัง
ไม่ ต่อยไม่ถึงครับโดนกดคอแล้ว
วงใน นี่ครับจะกดและเยี่ยวตัวออกข้างครับ
กดแล้วบิดออกข้างๆเพื่อลดเป้าตัวเองนะครับ
ทำให้ ทำให้หนึ่งล้านเล็กนี่แทงไม่ได้ครับ
เจริญทองมามาเสริมพิเศษแล้วนะครับโอ้ย โอ้โดนหมัด จับแล้วจับไม่ติดอีก
วันนี้
คว้าคว้ามาตี
วันนี้รถ
คว้ามาตี
รถเหล็กมาแกร่งทั่วแผ่นจริงๆครับ แกร่งทุกสัดส่วนเลยครับ และหนึ่งล้านเล็กนี่พยายามจะบี้จะกดพลังเข่า แต่ดูครับ
ยังไม่ถึงตัวเลยครับ
ไม่ปะทะด้วยครับรถเหล็ก เล่นเหลี่ยมเล่นเชิงแล้วครับ นี่เกาะแล้วกัน
ได้ได้เม็ดเดียวครับแม่ไล่แขนเก่งจริงๆนะครับลูกไล่แขนของรถเหล็กนี่
กันเอาไว้ เรียกว่าทำการบ้านมาเยอะเลยครับ
ไม่ให้ขึ้นข้างบน อย่าอย่าอย่า
ท้อแท้แล้วครับ
ท้อเลยครับ
โอ้ยอมเลยครับหนึ่งล้านเล็ก
ท้อแล้วครับ
พ
ท้อไปเองครับหนึ่งล้านเล็ก
ก็คือโชว์
เจอมวยชกยาก
นี่ฮะโชว์เลย
เจอมวยชกยากครับว่ากันอย่างนั้น
พอคู่ต่อสู้ยอมนี่โชว์เลยครับรถเหล็กนักชกปริญญาโทครับ
โอ้นี่เห็นชัดเลยนะครับว่ายอมครับ ฮึดสู้อีก ยอมเลยครับ อย่างนี้ก็จบแล้วครับ แค่นี้จบเลยครับ
คือ หมดจริงๆครับ ไม่รู้จะเข้ายังไงจนปัญญาเสียงระฆังยกสุดท้ายจบแล้วครับ
หมดครับ ขอโทษกันครับ ขอโทษกันแล้วนะครับ ที่แล้วก็แล้วกันไป ส่วนใครจะเป็นแชมป์เดี๋ยวประกาศคะแนนอย่างเป็นทางการเชิญผู้สนับสนุนครับแล้วก็เชิญท่านประธานสหกรณ์โคนมวังน้ำเย็น ในฐานะผู้ให้การสนับสนุนมวยไทยเจ็ดสีและวันนี้จะให้เกียรติคาดเข็มขัดแชมเปี้ยน เชิญผู้สนับสนุนครับนี่เป็นทั้งหมดที่เกิดขึ้นนะครับเป็นไฮไลท์ของคู่เอกอาทิตย์นี้ ชิงแชมป์ว่างรุ่นซุปเปอร์เฟเธอร์เวทเจ็ดสีหนึ่งร้อยสามสิบปอนด์ ผู้ชนะจะได้คาดเข็มขัดแชมป์และเงินรางวัล หนึ่งแสนสี่หมื่น บาท มอบเป็นน้ำใจให้กับผู้แพ้อีก สองหมื่น รับเป็ดเสร็จแสนสอง นี่เป็นผลงานทั้งหมดนะครับ ที่เกิดขึ้น เชิญเรียนเชิญท่านกำนันอำนวยทองก๊กนะครับขึ้นไปพร้อมบนเวที นี่เป็นภาพรวมทั้งหมดนะครับเป็นไฮไลท์ เทปบันทึกภาพการแข่งขัน ผู้ชิงแชมป์ว่างอาทิตย์หน้าป้องกันนะครับประกายเพชรนิติสมุยป้องกันกับสถานฟ้าอีเมเนนแอร์ บนเวทีนั้นพร้อมแล้วนะครับ
และหลังจากคาดเข็มขัดแชมเปี้ยนแล้วแชมเปี้ยนจะรับเงินรางวัล หนึ่งแสนสองหมื่น บาทโดยจะมอบให้กับผู้แพ้ในวันนี้ สองหมื่น ดังต่อไปนี้ บริษัทไฮไฟอินเตอร์เนชั่นแนลจำกัดผู้นำเข้าเครื่องเสียงรถ